โอเค สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่องส่องการ์ดนั่นเองนะครับผม มีการ์ดอะไรส่องเราก็ส่องกันไปเรื่อยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับการ์ด Summoner Master ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆเลยนะฮะ ก็มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับผมสำหรับผู้เล่นหลายๆท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆหลายๆคนที่ขอกันเข้ามาว่าช่วยทำ deck นั้น deck นี้ให้ดูหน่อยนะครับผม ต้องบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับ คือผมอะยินดีทำให้ทุก deck เลยนะครับ เพียงแต่ว่า deck บาง deck เนี่ยผมอาจจะต้องไปตามหาการ์ดที่ผมไม่มีอะเนาะ มันก็เลยใช้เวลานิดนึงนะครับผมอ่าเพราะบางคนเนี่ยขอมาคือแบบ deck เก่า deck เก่าเลยแล้วแบบตัวเล่นบางตัวผมหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับพอหาไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็ทำคลิปไม่ได้อะเนาะก็เลยขอระยะเวลานิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องที่สองคืออ๋อตอนนี้มี deck ที่ขอเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ run ตามคิวนะครับผมก็ถ้าถ้าถ้าหาได้ครบก่อนก็จะทำให้ก่อนละกันนะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมขอมาอยู่กับ deck Turtle นะครับผมน้องเต่านะครับรวมมิตรอเต่า monster มืดดินอ่ะประมาณนั้นนะครับผมจริงๆก็คือเป็นแบบสองธาตุกันเลยทีเดียวอ่ะก็ต้องบอกว่าพอ deck นี้นะครับผมได้รับการตีบวกนะครับเจาะสล็อตใส่คริสตัลแล้วติดแสงแล้วเรียบร้อยเนี่ยน้องมีการทำเกมในรูปแบบไหนบ้างนะครับเพราะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกว่าอืม deck เต่ามัน slowly ดีใช้ได้นะครับผมคือมันช้ามากในเรื่องของการทำเกม fight นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากที่อ่าตัวนี้ออกมานะครับผมเรานะครับ Turtle The Awakening นะครับผม คือออกมาเสริมเนี่ยต้องบอกว่าความสามารถเนี่ยทำให้ deck เต่าไม่เต่าแล้วครับผมก็คือถ้าถ้าตีกับกระต่ายก็ชนะนะประมาณนั้นนะครับผมลองไปดูความสามารถกันเนาะก็สำหรับใบแรกนะครับก็คือเอ่อ Aerial Turtle The Awakening นะครับผม monster ธาตุดินเลเวลสองนะครับ เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบ Defense สิบสอง Speed สามนะครับผมอยู่ในชุด The Awakening ล่าสุดนั่นเองนะครับผมมี Shade of มืดนะครับเป็นธาตุมืดด้วยนะครับผมไม่มีท่ารวมร่างนะครับเต่านะฮะตัวเบิ่มเลยขอบอกนะครับผมมี ability สุดโหดนะครับก็คือ Aura Barrier นะครับสองสูญเสียไม่ได้ด้วยนะครับผม ability นี้นะฮะ Aura Barrier นะครับเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนพลังชีวิตอะถูกทำลายกี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่ากันไปนะครับ Aura Barrier เนี่ยก็เหมือนแบบถูกทำลายได้สองครั้งนะครับครั้งที่สามก็ตายโลดอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มี ability ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้นะครับต่อสู้สามารถไล่ฟรี name total นะครับเลเวลไม่เกินสองกลุ่มสิบบวกหนึ่งใบในกองเรานะครับผมจากนั้นนะครับก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะมีเทคต่อมาก็คือว่าการ์ดใบนี้เนี่ยบวก attack ตาม defense ปกติของซิลนั้นนะครับผมนานเป็นระยะเวลาถึงสอง turn นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำการหนึ่งครั้งต่อซ้ำนะครับยกเลิกไม่ได้นะฮะต้องบอกว่าไปกระตุกเต่ามานะครับผมแล้วก็เต่าที่ออกมาเนี่ยมี defense เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่กลายเป็นผลบวก attack ของ Aerial Turtle ทันทีนะครับผมแล้วก็ทิ้งผลไว้ถึงระยะเวลาสอง turn นะครับผม และใช้เทคคำว่าต่อสู้นะครับ คือตีไปก็ได้เกิดนะครับผมเขาตีมาเกิดเทคต่อสู้เราก็ได้งอกนะครับผมแล้วก็ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อ sup นะครับต้องบอกว่าการตีหรือต่อสู้หรืออะไรก็แล้วแต่มันงอกได้ทุก sup เลยนะครับผมโคตรเก่งบอกเลยใช้ได้นะครับเต่าไม่เต่าแล้วนะครับต้องบอกว่าเต่านี่ก็คือติดเกียร์ปิดเกียร์ขึ้นเกียร์ห้าวิ่งเลยลุยนะครับผม อ่าแล้วก็มี skill ด้วยนะครับผมบอกว่า name Turtle หนึ่งใบนะครับผมยกเลิก ability ของ seal ฝ่ายตรงข้ามนานไประยะเวลาถึงสอง turn นะครับผมแล้วก็มีห้อยท้ายมาอีกนะครับผมก็คือสามารถ remove mythic ค่าร่ายศูนย์ หนึ่งใบในชายนะครับผมจ่ายเพียงแค่หนึ่งนะครับผม เอ็ม พี เท่านั้นไม่ fear นะครับต้องบอกว่าเอาไว้แก้พวก mythic เอ็ม พี ค่าร่ายถูกๆนั่นเองนะครับก็คือค่าร่ายศูนย์นะครับผม เอ็ม พี ค่าร่ายศูนย์มานี่คือ move ทิ้งเลยนะฮะอ่าค่อนข้างเก่งนะครับผมไปดูต่อครับผมอ่าช่วย อ่า Golden Armor Star นะครับผม Total นะครับผมเป็น Monster ธาตุดิน Level สอง เอ็ม พี ค่าร่ายสองค่าโจมตีหนึ่ง Attack เก้า Defense สิบสอง Speed หนึ่งนะครับผมเป็นชุด Awakening นะครับน่าจะเป็นชุดสี่ป่ะผมจำไม่ได้ตัวนี้แต่รู้สึกว่าออกมาก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวด้วยซ้ำไปนะฮะเป็น Shade of มืดนะครับผมเป็น Shade of ธาตุมืดนี่แหละแล้วก็เป็น Shade of ของชุด Mastery Box ด้วยนะครับผมอ่าการ์ดใบนี้มีท่ารวมร่างครับบอกว่า รวม monster เพียงหนึ่งใบนะครับ Attack จะเป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ Defense จะเป็น สิบสี่ นะครับผม เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผม แล้วก็ add รวมร่างกับ monster สองตัวนะครับผม Attack จะเป็น สิบ การโจมตีเป็น All เอ็ม พี ค่าโจมตี สี่ หน่วยนั่นเองนะครับผม มี ability เข้ามาครับ บอกว่า Seal Name Turtle อื่นหนึ่งใบไม่ถูกทำลายจากการไม่ถูกทำลาย และยกเลิก skill ฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn นะครับผมนี่คือเป็น ability เข้ามานะครับผมลองนึกสภาพนะครับเอาแอเรียลประกาศตีนะครับแล้วก็งอกน้อง Golden ออกมานะครับน้อง Golden เข้ามาก็จะมี ability เข้ามาครับก็คือจิ้มเลยนะครับผมไม่ถูกทำลายนะครับผมแล้วก็ยกเลิก skill ฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn นะครับผมจังหวะที่ถ้ากระโดดออกมาตีลากออกมาได้สำเร็จนะครับเราก็จะยกเลิกทันทีนะฮะอ่าตามนั้นเลย แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อ Seal Name Turtle ที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้นะครับใช้ skill สำเร็จนะครับผมสามารถร่ายฟรี name Seal Turtle นะครับหนึ่งใบในมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อ sup นะครับเห็นการใช้ skill นั่นเอง ใครใช้ skill นะครับต้องย้ำด้วยนะครับว่าการใช้ skill นั้นต้องสำเร็จนะครับถึงจะได้ร่ายฟรีจากมือนะ โอเคนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการใช้ skill มี skill ด้านล่างนะครับ skill บอกว่า name turtle หนึ่งใบนะครับ defense บวกหนึ่งอันนั้น turn จ่ายเพียงศูนย์นะครับผมปั๊มกันได้ทุก turn นะครับผมแหมติดตรงอบีด้านบนเนาะคือคือเห็น turtle ที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้ใช้ skill สำเร็จนะครับถ้าเห็นตัวเองได้นี่คือศูนย์จิ้มและได้ร่ายฟรีคือเก่งเกินไปนะครับผมแต่เชื่อเหอะตัวอื่นต้องมีนะครับผมในเรื่องของการใช้ skill อย่างอื่นฮ่าไปดูกันต่อครับผม มาถึงชีวิต Turtle นะครับผมอ่าเป็น monster ธาตุดินเลเวลสองนะครับ เอ็ม พี ค่าร่ายสามโอ้เป็นตัวค่าร่ายสามที่หนักหน่วงมากนะครับผมคือน้องเป็นตัวเล็กแต่ดันค่าร่ายสามอ่ะ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยครับ Attack สิบ Defense สิบเอ็ด Speed สาม เท่านั้นนะครับน้องอยู่ในชุด Terra Saga สองนะครับผมเป็นเพียงอ่า uncom นะครับผม uncommon นั่นเองนะมีท่ารวมร่างด้วยนะครับรวม monster หนึ่งใบนะครับ Attack จะเป็น สิบสาม นะครับ Defense จะเป็น สิบสี่ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยเท่านั้นนะครับแล้วก็มี เฉดด้วยมีเฉดด้วยนะครับ Shade of ธาตุมืดนะครับผมการ์ดใบนี้ถือเป็นธาตุมืดด้วยนะ มี ability ทั้งหมดครับของ Text Box เลยนะครับผมมี ability เข้ามาจากการร่ายเท่านั้นนะครับโหก็คือต้องต้องอ่านเทคกันดีๆเลยครับว่าถ้าเป็นเทคได้ร่ายนะครับเทคเข้ามาจากการร่ายนะครับ ability จะเกิดนะครับแต่ถ้างอกแบบนำเข้ามาเนี่ย ability จะไม่เกิดเนาะโอเค ability บอกว่าสามารถแสดง monster หนึ่งใบในมือเรานะครับจากนั้นร่ายฟรี พี เอ ต้องบอกว่าเป็น Mystic นะครับ Mystic ชนิด พี เอ ที่มี name total นะครับผมหนึ่งใบในกองเรานะครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมสำหรับ พี เอ นะครับเป็นการ์ดใบไหนเดี๋ยวตอนรีวิวของซิลเสร็จนะครับผมจะเอา Mystic ให้ดูนะ แล้วก็มี ability สุดท้ายครับบอกว่าการ์ดใบนี้บวก attack ตาม name total นะครับผม totis อะไร total แบบ นะและหรือคาเมะในสนามนะครับของเรานะอ่าบวกบวกหนึ่งนะครับผมก็บวกตามจำนวนเลยมีเท่าไหร่ก็บวกเท่านั้นอ่าตามนี้จ้า ดูตัวต่อมา อ่าสปิกกี้เหรอสปิกกี้เชโลเนีย อ่าเชโลเนียนะครับผมเป็น monster นะครับธาตุดินเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับผม เอ็ม พี ค่าร่ายหนึ่งแล้วก็ค่าโจมตีหนึ่ง Attack สามนะครับผม Defense สิบเอ็ดแหมถ้าเอา Defense ตีได้นี่โคตรแรงเลยนะเนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งที่ Defense หวดหนักมากนะ speed เพียงหนึ่งเท่านั้นนะครับผม เป็น Shade of Total นะครับ Tortoise อ๋อประมาณนั้นนะผมอ่านอันหลังไม่ออกโทอีเซ โอเค อย่าไปซีเรียสครับในเรื่องของภาษาผมไม่แข็งแรงเรื่องของภาษาอังกฤษนะ โอเคนะครับเป็น ability ใน text box ครับ อันต่อมาบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้นะครับถูกโจมตีสำเร็จนะครับผมซิลที่ถูกโจมเอ่อซิลที่โจมตีเข้ามานะครับ ซิลที่โจมตีการ์ดใบนี้ยกเลิกผลบวก Attack หนึ่ง turn เอ่อต้องบอกว่าตรงนี้step มันแตกต่างกันนิดนึงนะครับ คือ การถูกโจมตีสำเร็จนะครับ และเข้าสู่ช่วงต่อสู้นะครับ คือฝั่งตรงข้ามจะถูกยกเลิกผลบวกทันที พูดง่ายคือใครประกาศโจมตีน้องใบนี้ครับ คือก็จะยกเลิกผลบวก Attack หนึ่ง turn เลยทันทีนะครับ แล้วก็ค่อยไปเทียบพลังในช่วงต่อสู้นะครับ อ่า ก็คือเมื่อถูกโจมตีสำเร็จนะครับ ให้ถูกโจมตีสำเร็จนะครับ แล้วก็เข้าสู่เฟียในช่วงต่อสู้นะครับผมอาจตรงนี้อาจจะมึนๆกันนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม คือมันจะมีจังหวะประกาศโจมตี แล้วก็เป็นเทคเทียบค่าพลังก็คือเรียกว่าช่วงต่อสู้นะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ อ่า นะครับผม ก็พูดง่ายๆ ใครปาตีไล่ผลบวกไปเลย อ่ะ ไปต่อครับผม แบ็กซี่เทอร์โทนะครับผม คนนี้เป็นเป็นสภาพแรก ๆ ที่ผมมองมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนเต่าอ่ะ เป็นเหมือนแบบ <laughs> เป็น monster อะไรแปลกๆ สักอย่างหนึ่งนะครับผม อ่ะเป็น monster ธาตุมืดเลเวลสามนะครับ เป็น เอ็ม พี ค่าร่ายสามค่าโจมตีเพียงสองนะครับ Attack สิบสอง Defense สิบสี่ Speed เพียงหนึ่งครับผม อารมณ์คานไปตีนะครับผม แล้วก็น้องอยู่ในชุด Mastery Box นะครับผม มีท่ารวมร่างหนึ่งอ่าสองท่าด้วยกันครับ รวมร่าง monster หนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบห้า Defense สิบหก นะครับอ่า เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผม แล้วก็อันที่ สอง ครับ รวมร่าง monster หนึ่งใบบวกธาตุมืดนะครับ ค่า Attack จะเป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็การโจมตีเป็น All เอ็ม พี โจมตี สี่ หน่วยครับ มี ability เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ Name Total Totis อ่าผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ และหรือ Name Kame อื่นฝ่ายเรานะครับ Attack บวกสอง Defense บวกสาม และขณะต่อสู้สามารถใช้ค่า Defense เทียบได้ เฮ้ย โคตรเถื่อน อ้าว ให้คนอื่น อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับทำให้น้องเลเวลหนึ่งของผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ วิ่งตีได้ด้วยนะครับผม คือได้บวกสามด้วยน้องกลายเป็นเลเวลเอ่อค่าค่าโจมตีเนี่ย ก็คือ Defense จะเป็น สิบสี่ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เอา Defense ฟาดได้นะครับผม อ่า แล้วก็มี skill ครับบอกว่า seal หนึ่งใบนะครับติด Stone Curse และหรือ Poison Curse หนึ่ง turn นะครับเมื่อใบรองคือมืดนะครับต้องรวมร่างกับธาตุมืดนะครับผมแต่จริงๆแล้ว deck เนี้ยก็เหมือนกับอารมณ์เป็นเฉดมืดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรวมร่างเนี่ยน่าจะติดค่อนข้างง่ายอยู่แล้วเนาะอ่าแล้วก็ skill นี้นะครับต้องใช้ที่ Attack Line เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จ่าย เอ็ม พี สามหน่วยแบบไม่ interfere นะครับโอเคโอแอบเถื่อนอยู่ที่คนนี้นะครับทำให้ deck เต่าของเราวิ่งไปด้วย defense ได้นั่นเองไปต่อครับ อ่าสกิกกี้เหรอ Leopard Turtle อ่า monster ธาตุมืดเลเวลสองนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สามค่าโจมตีเพียง หนึ่ง เท่านั้นนะครับผม Attack สิบ Defense สิบสอง นะครับผมแล้วก็ Speed สาม นะครับผมน้องอยู่ในชุด Heaven Tier นะครับผมเป็น Uncommon นะครับผมอ่ามีท่ารวมร่างครับก็คือเป็น monster นะครับรวมร่างกับ monster หนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบสาม Defense สิบสี่ครับค่าโจมตี สอง หน่วย แล้วก็เข้ามานะครับสามารถไล่ฟรี Seal Total Totalist นะครับผม Totis ออกมันออกเสียงยังไงวะเออช่างมันเออและหรือคาเมะนะครับหนึ่งใบในมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้หนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผม อ่าแล้วก็มี ability ครับบอกว่าเมื่อ seal การ์ดใบนี้นะครับตกชายนะครับสามารถนำ ซิงยูโอ้โหออกเสียงยากมากภาษาจีนอ่ะไม่รู้เลยนะครับอ่านปกติยังยากเจอภาษาจีนงงตึบ วูอะไรไม่รู้สักอย่างนึงหนึ่งใบในชายเรานะครับผมเข้ามาในสนามอ่าก็โอ้โหเมื่อตายนะครับสามารถกระโดด mystic ชื่อชื่อเนี้ยเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มี ability ล่างสุดครับบอกว่าเมื่อ seal เป็นเป้าหมาย skill ของ พี เอ นะครับ mystic ชนิด พี เอ นะครับแล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยจะยกเลิก skill และ ability ของการ์ดฝ่ายตรงข้ามใน sub turn นี้นะครับผมโอ้ก็คือแบบ มีการใช้ skill ของ พี เอ นะครับผมการ์ดใบนี้ก็จะเห็นในเรื่องของการจะได้รับนะครับอารมณ์เหมือนได้รับนะครับยกเลิก skill และยกเลิก ability การ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง sub turn นะครับผมก็เออเป็นน้องเต่าที่ หนึ่ง ตีและมีค่าพลังมหาศาลนะครับผมมี Black Turtle อยู่ในสนามเอาดิฟตีได้นะครับผมก็เถื่อนกันเลยทีเดียวอ่าไปดูต่อครับผม Little Leopard ครับ Total นะครับผมอ่าเป็น monster ธาตุมืดเลเวลหนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack เก้า Defense สิบเอ็ด Speed สาม อยู่ในชุดเอ่อ Heaven Tier นะครับผมคนนี้เป็นเพียง common เท่านั้นนะครับ หาไม่ยากบอกได้เลยนะครับอ่ามี ability เข้ามาครับ บอกว่าสามารถแสดง monster ธาตุมืดหนึ่งใบในมือเรา จากนั้นแสดง seal name Turtle หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับ เป็นคนที่จ่ายสอง เอ็ม พี ลงมาหาเต่าขึ้นมือนะครับ ก็เถื่อนเลยนะครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จังหวะที่เราไม่มีอะไรจะทำนะครับผมมี skill ห้อยท้ายบอกว่าเราจั่ว mystic หนึ่งใบนะครับผมเมื่อมี name Turtle อื่นในสนามเราจ่ายเพียงสอง เอ็ม พี นะครับจังหวะที่เราแบบเราเหลือ เอ็ม พี เพียงสองเนาะห้อยท้ายไว้จะแบบจ่ายสองวิ่งไปเปี้ยนะครับผมแล้วก็จะแบบ เราก็กลัวจะตายใช่ไหมครับเราก็ใช้ เอ็ม พี สอง ตรงนี้ให้ได้จั่วการ์ดขึ้นมาดีกว่าเนาะในรอรอเกมเคาน์เตอร์แทนนะครับผมโอ้แอบเก่งนะครับ search ได้จั่วได้นะครับผมคือเก่งมากๆนะครับผมและก็เนี่ยอันนี้คือในหมวดของน้องเต่านะครับผมน้องเต่าเท่าที่ผมหาได้เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็มีชุดเก่าๆเก่าไปมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะยังเล่นได้ไหมนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วการทำ combo เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ มี seal หนึ่งตัวนะครับผมนอกมันไม่ใช่แบบมันนอก concept อะมันไม่ใช่เต่านะครับผมแต่ว่ามันเป็น monster ธาตุมืดนะครับ นี่ครับ Great Bat นะครับผมผมเอา monster ธาตุมืดตัวนี้นะครับเลเวลสาม เอ็ม พี ค่าไล่สามนะครับค่าโจมตีเพียงสองอ่า Attack สิบสาม Defense สิบเอ็ด Speed สี่นะครับผมเป็นอยู่ในชุด promo Alleluia number ที่ ศูนย์เก้าห้า นะครับผมอ่า ก็เล่นกับธาตุมืดได้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือติดใน text box เนี่ยเป็น monster ธาตุมืดหมดเลยนะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกันครับ ก็คือรวมร่างมืดหนึ่งใบนะครับ Attack จะเป็น สิบห้า Defense สิบห้า นะครับ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผมแล้วก็รวมร่างกับธาตุมืดสองใบนะครับ Attack จะเป็น สิบเอ็ด การโจมตีเป็น All นะครับผม เอ็ม พี ค่าโจมตี สี่ หน่วยนะครับผมมี Ability เข้ามาครับแล้วก็เข้ามาบอกว่าสามารถแสดง monster ธาตุมืดหนึ่งใบในมือนะครับผมจากนั้นเลือกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้เพียงงานเพียงหนึ่งครั้งต่อซับ เลือกหนึ่งอย่างครับมีดังนี้ครับผมเลือกอันที่หนึ่งบอกว่าร่ายฟรี monster ธาตุมืดเลเวลหนึ่งนะครับหนึ่งใบในกองเรานะครับผมแล้วก็เลือกอันที่สองครับบอกว่าร่ายฟรี monster ธาตุมืดหนึ่งใบในมือเราจากนั้นเราได้จั่ว Mystic Card หนึ่งใบนะครับผมส่วนใหญ่ผมผมเอามาใช้เลือกอันที่สองอ่ะร่ายฟรีจากมือนะครับผมหนึ่งใบแล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับผมเป็นการเติมมิสตั้งเกมอ่ะเก่งใช้ได้นะครับผม แล้วก็มี ability สุดท้ายครับบอกว่า monster ธาตุมืดฝ่ายเรา Attack บวกหนึ่ง Defense บวกสองนะครับแอบปั๊มพลังเล็กๆให้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น seal level หนึ่งนะครับผมจะอยู่ในท่า Double Combination ด้วยนะครับผมก็คืออยู่ในท่ารวมร่าง Double กันไปเลยทีเดียวนะครับผมและนี่คือหน้าตาตัว deck นะครับที่ผมมองว่า สามสิบ ใบออกมาแล้วผมลองเล่นแล้วด้วยนะครับ deck นี้บอกได้เลยว่าเหนียวเหนียวมากๆนะครับผมยืน aerial นะครับตัวใบแรกที่ผมอธิบายไปนะครับมี text Aura Barrier ยืนค้ำต้นเกมนะครับฟาดมาก็ไม่ตายนะครับพอไม่ตายเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าได้ไล่ต่อสู้อะไรต่อสู้แล้วได้ไล่ monster ด้วยนะครับผมก็ลาก Turtle กันกระจุยกระจายนะครับผมอ่ะก็เป็นลาก Turtle นะครับตัวใหญ่นะครับประกาศตีขอ Spike Leopard นะครับอ่าลากลงมานะฮะแล้วก็คนนี้ก็ลากต่อไปเรื่อยๆนะครับ Golden Armor ลงมานะครับผมต้องบอกว่าเต่าติดเกียร์สี่วิ่งเปรี้ยวฮะบอกเลย เนาะประมาณนี้ครับอ่ะอีกอันนึงเกือบลืมนะครับผม สำหรับ Mystic Card นะครับที่เล่นเฉพาะกับ deck นี้เลยนะฮะต้องบอกว่ายังไม่นับรวมเซตอื่นๆที่เป็นของเอ่อไม้ตาย monster หรืออะไรนะครับผมตอนนี้ผมมีใบนี้ฮะอ่านี่เลยครับตัวภาษาจีนอะไรไม่รู้วูนะครับผมอ่า เป็น Mystic ชนิดเดวาร์นะครับผมอ่า เอ็ม พี ค่าไล่สามไม่ interfere นะครับผมแล้วก็อยู่ในชุดเดวาร์อวตาร่านะครับผมก็คืออยู่ในชุดเดวาร์สองนั่นเองนะฮะเนี่ยครับเป็นการ์ด ชื่อภาษาจีนนะครับผมแล้วก็เป็นอนันเทิร์นนะครับเป็น Mystic ชนิด พี เอ ใช่ไหมครับก็จะมีคนกลาง Mystic ได้นะครับผมแล้วก็มีตัวที่แบบตายแล้วก็สามารถกระตุก Mystic ใบนี้กลับมาจากชายได้ด้วยนะครับผมอ่ะไปดู ability ใกล้ๆกันครับผม Shade of ชุด Crimson Sakura นะครับผมแล้วก็เป็น Total ด้วยนะครับผมเป็นทั้งสอง name เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มี ability ครับบอกว่า monster ทุกใบในสนามฝ่ายเรานะครับ Attack บวกหนึ่ง Defense บวกสองถ้า seal นั้นเป็นธาตุมืดนะครับ seal นั้นจะ Attack บวกอีกหนึ่งด้วยนะครับผมก็เทียบเท่ากับว่าถ้าเล่นเต่าธาตุมืดนะครับผมก็จะได้บวก Attack สอง Defense บวกสองนั่นเองนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับแต่ถ้า seal name เต่านะครับผมต้องบอกว่าโอ้โห total เธอเท่าอะไรนะครับหรือคาเมะนะครับทุกใบในมือและในสนามฝ่ายเรานะครับ Attack จะได้บวกอีกหนึ่ง Defense บวกอีกสองนะครับผมค่าใช้ skill ปกติที่มากกว่าสองให้เท่ากับสองเพียงเท่านั้นนะครับผมโอ้โหโคตรเถื่อนนะครับปกติแล้วจะยิง Stone Curse บวก Poison Curse ได้เนี่ยมันจะต้องใช้สาม เอ็ม พี ใช่ไหมครับส่วนใบนี้บอกว่ากระโดดเข้ามาเนี่ยอยู่ในสนามครับทำให้ค่า skill ที่บอกว่าจ่ายสามเนี่ยเหลือเพียงแค่สองเท่านั้นฮะ โหดมากๆนะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาครับตราบเท่าที่การ์ดใบนี้อยู่ในชายนะครับ name คาเมะในชุดเอ่ออ๋อคิมสันซากุระนะครับในสนามฝ่ายเรานะครับ attack จะได้บวกอีกหนึ่งด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ผมไม่ได้ไปดูนะครับว่าในชุดคิมสันซากุระเนี่ยไอตัวคาเมะเนี่ยมันเป็นตัวอะไรนะอ่ะมันก็คงจะเป็นเต่าชนิดหนึ่งอ่ะข้ามไปก่อนนะครับผมแล้วก็มี skill อันสุดท้ายครับห้อยท้ายมาบอกว่า name total นะครับแล้วก็ name คาเมะนะครับผมเอ่อสาม สาม name นะครับด้านล่างที่เห็นเลยนะครับหนึ่งใบนะครับป้องกันการถูกทำลายจากการสวนกลับจนจบ sub turn จ่าย interfere ครับเพียงหนึ่ง เอ็ม พี เท่านั้น โอ้โห ต้องบอกว่า ผมเอา sprite วิ่งปีวิ่งไปตีได้ไหมนะเอาเอาตัวเต่าตัวใหญ่ที่บอกว่าเป็นแบบวิ่งตีจ่ายเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมก็ค่อนข้างเถื่อนมากเลยนะครับผม combo ค่อนข้างง่ายนะครับหนึ่งตีสองกันตายอ่าประมาณนี้กันสวนนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องเสีย เอ็ม พี นำในเรื่องของการแก้นะครับถ้าจะแก้เพื่อให้เราแบบแพ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แน่นอนครับถ้าเรากันตายส่วนใหญ่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยแก้จนสุดหรอกครับเพราะว่ามันเสีย เอ็ม พี เนาะเพราะฝั่งตรงข้ามจะต้องกลายเป็นผู้ที่มี เอ็ม พี นำเราไปนะครับเข้า turn ก็จะมี เอ็ม พี น้อยไปเลยทีเดียว อ่ะและนี่คือทั้งหมดนะครับผมของ deck เต่านะครับผมดูแล้วไม่นานมากไม่นานอะไรหละจะยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีเทคนิคอะไรปรับแต่งได้นะครับผมปรับแต่งโลดนะครับผมแต่เท่าที่ผมจัดได้เนี่ยคือหนึ่งบวกกับผมหาของได้เท่านี้นะครับผมแล้วก็สองผมเห็น concept ที่มันก็เล่นได้แล้วแล้วก็แรงในระดับหนึ่งพอผมเอาไปเล่นมาบ้างแล้วนะครับผมก็ ต้องบอกว่า มันยังมีท่าเล่นอีกได้เยอะนะครับผมว่ามันเล่นเป็น monster มืดได้ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีอะไรนำเสนอนะครับสามารถแชร์ประสบการณ์นะครับการเล่น deck นี้นะครับผมผ่านในไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรืออะไรต่างๆนะครับที่เห็นตามสื่อต่างๆนั่นเองนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยต้องบอกว่าผมออกมาทำคลิปครั้งนี้นะครับไม่ได้โชว์เทพหรือว่าโชว์อะไรนะครับแต่อย่างที่บอกเลยก็คือมาไขปริศนาให้กับผู้เล่นหลายๆท่านที่คอยติดตามว่าเออ deck นี้มันมีอะไรบ้าง deck นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสตอบรับสำหรับผู้เล่นเก่าผู้เล่นที่เลิกไปแล้วนะครับ comeback กลับมาเยอะจริงๆเพียงแต่ว่าดันติดช่วงโควิดนะครับถ้าไม่มีโควิดเนี่ยผมเชื่อเลยว่าการทำคลิปออกไปในครั้งเนี้ยครับมีผู้เล่นกลับมาเล่นกันบานไปหมดเลยนะครับผมต้องบอกว่าอาจจะเป็นยุคของแบบ Summoner comeback เลยก็ว่าได้นะครับผมอ่ะแต่เชื่อเถอะครับยังมีข่าวดีอีกหลายๆเรื่องใน Summoner เลยนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ป่าวประกาศออกไปเนาะดังนั้นนะครับรอหน่อยอดใจหน่อยใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับอ่าสิ่งไหนไม่ถูกใจนะครับผมก็ทำใจร่มๆแล้วก็รออนาคตนิดนึงนะครับผมเชื่อว่ามีข่าวดีให้รับ ให้รับฟังนะครับผมให้ทุกคนได้ happy กันแน่นอนเกี่ยวกับ Summer Summoner Master นะครับวงการการ์ดต้องสั่นสะเทือนแน่นอนนะครับผมอ่าแน่นอนอ่าหลังจากนี้ครับ จะเป็น deck อะไรรอติดตามกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ